สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ทำสวนในครัวค่ะ <laughs> ทำสวนในครัว <laughs> นี่ค่ะ จะพาปลูกหอมนะคะ เศษหอมที่เหลืออยู่ในครัวค่ะ เอามาปลูกในนี้ปลูกง่ายๆ หาภาชนะมาหนึ่งใบนะคะ อะไรก็ได้จะเป็นกล่องโฟม จะเป็นถาดที่เหลือ ถาดอย่างนี้ก็ได้จากร้านสะดวกซื้อนะคะ บ้านไหนที่ชอบ ไปร้านสะดวกซื้อซื้อมาแล้วก็เก็บไว้ เอาไว้ใช้ประโยชน์ค่ะ มากเกินไปก็ทิ้งขยะมั่ง <laughs> ทีนี้ป้ากิ๊กจะพามาปลูกหอม ปลูกหัวหอมในเนี้ยเอาไว้กินในครัวนะคะ เอาไว้ตั้งไว้ข้างประตูที่มีแสงแดดสาดส่อง แต่ว่าไม่ต้องเอาไปตากแดดตากฝนนะ ปลูกง่ายๆ ไม่ได้เอางาม ไม่ได้เอาหัวนะคะ ปลูกเพื่อเอาใส่หม้อข้าวหม้อแกงเช้าเย็นเช้าเย็นไม่ต้องวิ่งไปซื้อที่ตลาดสำหรับคนที่ไม่อยากปลูกผักเป็นเรื่องเป็นราว คือไม่อยากปลูกลงแปลงกระถางใหญ่ๆ เอานิดเดียวแค่นี้รับรองว่ามีกินค่ะ ปลูกหลายใบมั่งก็ได้ ปลูกอันนี้ ถ้าสมมติใบเดียวเก็บจะหมดแล้วเอาปลูกใบนี้ต่อนะคะ ไล่ๆกันไป วิธีปลูกก็คือไม่ใช้ดินค่ะ เอาง่ายที่สุด คลิปนี้นะคะ คนที่ไม่อยากทำสวนป้ากิ๊กจะเริ่มพาปลูกแบบง่ายๆนะคะ เอาผ้าขนหนูเก่าๆมาผืนหนึ่ง นะอย่าไปเอาผ้าเช็ดโต๊ะเช็ดมือของพ่อของแม่มาทำนะ เดี๋ยวจะบ่นว่าป้ากิ๊กพาทำอะไรก็ไม่รู้ผ้าหายหมดเลย <laughs> ไปหาของตัวเองมาค่ะหนึ่งผืนชุบน้ำ นะคะ บิดวางไว้ไม่ต้องใช้ดิน เอาง่ายที่สุดเลยค่ะ ไปเก็บหัวหอมในครัวมานะ หัวเล็กๆน้อยๆที่ส่วนมากคนกินจะเก็บหัวใหญ่กินไป หัวเล็กๆน้อยๆนี่ไม่ค่อยอยากหยิบเพราะว่า ปอกยากเสียเวลา เป็นหัวหอมเก่าๆหน่อยนะคะเนี่ยทิ้งไว้ในก้นตะกร้าในครัวอย่างเงี้ยหยิบมาเลยค่ะ หอมเก่าในส่วนมากจะงอก ไม่งอกวันสองวันหลายวันเขาก็งอกค่ะ แล้วก็เอามาตัดมั่งนะตัดหัวให้งอกง่ายๆ ตัดอย่างเงี้ย หรือว่าขี้เกียจนะคะ เอาแบบขี้เกียจเลยเนาะไม่ตัดก็ได้ค่ะ ทิ่มลงไปเลยเดี๋ยวเขาก็งอกของเขาเอง อาจจะช้าไปนิดนึง แต่ถ้าตัดให้ก็ เร็วไปหน่อยนะคะ เนี่ยเห็นไหม เราก็เอามาตั้งไว้ตามนี้เอามาเรียงกันนะคะ เรียงไว้เอาสูตรนี้ง่ายที่สุดเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนขี้เกียจเอาเน้นอีกละ เน้นคนขี้เกียจอีกละ <laughs> ใครขี้เกียจจะไปแทงใจดำนะป้ากิ๊กไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะคะ โอเคอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เรียงไปมีเยอะก็เรียงเยอะมีน้อยก็เรียงน้อย แล้วแต่สะดวกก็แล้วกัน จะชิดกันจะห่างจะอะไรได้หมดค่ะ โอ้อันนี้สูตรนี้ work จริงๆ ง่ายง่ายมากๆเนี่ย ปุ๋ยก็ไม่ต้องทำไม่ต้องหมัก ดินก็ไม่ต้องผสมนะคะ อันนี้ของป้ากิ๊กปลูกเองแล้วก็เหลือเอามาเก็บเป็นกระจุกอยู่เนี่ยปลูกหัวเดียวหอมแบ่งค่ะ ออกมาเป็นกระจุกอย่างเงี้ยแต่เป็นหัวเล็กหัวน้อยก็เก็บไว้ นะไม่อยากเก็บไว้ก็เอามาปลูก อย่างนี้นะคะ เรียงไปให้หมดเอาง่ายๆ เอาแบบง่ายที่สุดเลยค่ะ ถ้าสูตรนี้ สูตรปลูกด้วยวิธีนี้ไม่ง่ายก็ไม่ต้องปลูกแล้วนะคะ เพราะว่าที่สุดถึงที่สุดละ เนี่ยอย่างเงี้ย ต่อไปก็เอามาตั้งไปตั้งไว้ใกล้ๆกับครัวของเรานี่แหละ ตรงหน้าต่างประตูตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องตากแดดตากฝนนะคะ เอาไว้ร่มที่มีอากาศถ่ายเทได้ดี แสงแดดสาดส่องถึงก็ได้ค่ะ เนี่ยแล้วก็รดน้ำไม่ต้องรดเยอะๆนะคะ เอาแค่พอผ้าชื้นๆนะ คนขี้เกียจนะคะ วันเว้นวันยังได้ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย แต่อย่าให้ผ้าแห้งสนิทนะคะ วันเว้นวันก็อย่างเงี้ยจ๊อกจ๊อกจ๊อกเอาผ้าชื้นๆนิดนึง ก้นไม่ต้องเจาะนะคะ เก็บความชื้นให้เขา เดี๋ยวก็ 2-3 วัน 4 วัน 5 วันแล้วแต่ความพร้อมของหอมนะคะ เขาก็จะงอกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ไว้ให้เราเก็บกิน เดี๋ยวจะให้ดูของจริง นี่ค่ะ ป้ากิ๊กทำให้ดูแล้ว ทำไมป้ากิ๊กต้องทำ อันนี้ป้ากิ๊กทำเหมาะสำหรับแฟนคลับที่ขี้เกียจปลูกผักนะ <laughs> เน้นอีกแล้วค่ะ ขี้เกียจจริงๆค่ะ นี่ ไม่ต้องเอางามนะคะ เอาแค่มีใส่หม้อข้าวหม้อแกง เพราะว่าไม่มีปุ๋ยอะไรทั้งนั้น ไม่ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวจะยกให้ดูนี่ไงคะ นี่ไม่มีดินสักหน่อยเลยค่ะ ปลูกกับผ้าอย่างนี้แหละ เป็นเศษหอมหัวเล็กๆ ที่อยู่ในครัวป้ากิ๊กเหมือนกันค่ะ ก็เอามาเสียบไว้นะ เหมาะสำหรับ อ้าว จะทำต้มจืดใช่ไหม ผักชีก็มีแล้ว ก็ไปเด็ดมา อันนี้ก็อยากได้ก็ ถ้าไม่อยากถอนนะคะ ใช้กรรไกรเนี่ยตัดออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ ตัดสักประมาณนี้นะคะ ให้เหลือตรงส่วนเขียวๆข้างบนไว้หน่อย เขาก็จะงอกขึ้นมาอีกนะ ตัดกินไปเรื่อยๆ เอาประหยัดได้ยังไง เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะคะ ประหยัด ต้มจืดวันนี้ต้องไปซื้อละต้นหอม 5 บาทนะคะ ต้นหอม 5 บาท หยอดไป 5 บาทนะคะ ผักชีแพง ช่วงนี้แพงมากเลย 10 บาทนะคะ 5 บาทเขาไม่ขายนะ ไปซื้อผักชีอีก 10 บาท มื้อนี้ 10 บาท หยอดเข้าไปค่ะ <laughs> ทำอย่างนี้สัก1 เดือนนะคะ โอ้มีสตังค์เยอะเลยนะ เอาเก็บไว้ให้หลานนะคะ มีลูกมีหลานมีน้องมีนุ่ง เดือนหนึ่งมานับดูสิป้ากิ๊กว่าถึง 300 นะคะ เดือนหนึ่ง สำหรับคนที่ชอบทำกับข้าวเช้ากลางวันเย็นอย่างป้ากิ๊กอย่างเงี้ย เดือนหนึ่งเกิน 300 บาทค่ะ เสียสตังค์ที่ไปซื้อต้นหอมผักชีอย่างเงี้ย เห็นไหม โอเคเนาะเนี่ย อย่างนี้ก็มีผักใช้โดยที่ไม่ต้องซื้อและประหยัด สุภาษิตบอกว่า มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน สุภาษิตนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ นะอยากประหยัดแล้วก็มาปลูกผักอินทรีย์ไว้กินนอกจากประหยัดแล้วนะคะยังดีต่อสุขภาพอีกค่ะผักของเราไม่มีสารพิษเลยนะปลอดภัยกินแล้วคนในครอบครัวของเราร่างกายก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่เป็นมะเร็งไม่ได้รับสารพิษเข้าไปในร่างกายเนี่ยป้ากิ๊กพูดทุกวันอยากให้ทุกคนปลูกผักอินทรีย์ไว้กินค่ะนะทำคลิปด้วยใจจริงจริงๆนะคะ โอเคนะคะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ขี้เกียจปลูกผัก นะขี้เกียจไปหาดินไปหาปุ๋ย หรือว่าไม่มีพื้นที่ไม่อยากซื้อกระถาง สูตรนี้นะคะ work เลยค่ะไปหาหยิบมาเลยในครัวอะไรก็ได้นะแล้วก็เอามาปลูกเอามาทำแบบนี้ นะผักชีก็เหมือนกันนะคะ คนปลูกผักชีไม่ขึ้น อย่าท้อแท้ป้ากิ๊กขอบอกว่าอย่าท้อแท้ให้ปลูกบ่อยๆแล้วจะรู้นิสัยเขาเขาเป็นบางสายพันธุ์นะคะผักชีอาจจะมาจากหลายที่หลายสายพันธุ์เนาะ งอกช้าค่ะ แต่ป้ากิ๊กก็ทดลองมาหมดทุกยี่ห้อแล้วนะถึงแม้จะช้ายังไงเขาก็งอกเพราะฉะนั้นป้ากิ๊กก็ตอบคอมเมนต์ไปว่าใจเย็นๆนะคะถึงแม้เขาไม่งอกเขาก็จะงอกอยู่ดีค่ะธรรมชาติของเขานะสายพันธุ์ของเขา เขาพัฒนาสายพันธุ์มาหรือว่าเขาสืบทอดมายังไงเขาอาจจะ ช้านิดช้าหน่อยก็เหมือนคนนั่นแหละค่ะ มีลูกยากมีลูกช้ามีลูกเร็วนะก็เหมือนเหมือนกัน แต่ยังไงเขาก็งอกนะคะให้กำลังใจนะ หว่านลงไปเถอะนิดๆหน่อยๆรดน้ำทุกวันบางคนนะ5 วัน 7 วันไม่เห็นมีเลยไม่งอกเลย ไม่สนละปล่อยให้ตายตายแน่นอนค่ะ คือไม่รดน้ำก็คือตายแน่นอนแต่ถ้า ไม่งอกนะคะ น้ำอย่างน้อยวันละ1 ครั้งรดไปเลยค่ะ ให้มีความชื้นเข้าไว้ ไม่นานนะคะป้ากิ๊กเชื่อมั่นว่าผักชีต้องงอกขึ้นมาให้เห็นแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านป้ากิ๊กเนี่ยไม่ว่ากระถางไหนนะงอกไม่งอกป้ากิ๊กไม่สนใจหรอกถ้าเอาไปโรยทิ้งไว้ก็รดน้ำเขาเขาก็ขึ้นมาจนเต็มล้นบ้านไปหมดค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ